เอาละครับ ขอสวัสดีสวัสดีทุกคนเลยนะฮะ ก็ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกมนะครับ ในเซิร์ฟ เอ็ม ซี เซซิน ดอท เน็ต นะครับ ก็เราอยู่ใน Bed War นะครับผม อ่ะแล้วก็แอดมินก็ฝากมาบอกด้วยนะครับ ว่าในวันนี้ถ้าเกิดใครเข้าเซิร์ฟมาตอนนี้เลยนะ ก็จะได้รับยศ Guardian ฟรีนะครับผม นะเพื่อที่ฉลองวันแม่นะครับ แอดมินเลยแจกนะครับ ก็รีบเข้าเซิร์ฟมารับกันเลยนะในตอนนี้นะครับ อ่า แล้วก็เร็วๆนี้นะครับ ก็จะมีการแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ จัด Bed War Challenge Season สองนะครับผม ซึ่งจะแจกเงินรางวัลมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ค่าสมัครเพียงแค่ ห้าร้อย บาทครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครได้ที่หนึ่งนะ ก็รับไปเลยครับ หนึ่งหมื่น บาทนะ แอดมินบอกนะครับผม นะ แล้วก็อย่าลืมเข้ามาซ้อมกันนะครับ สำหรับคนที่แบบ อ่า จะไปแข่ง Bed War Challenge นะครับ ก็คือยิ่งซ้อมมาก ยิ่งมีสิทธิ์ชนะมากนั่นเองนะครับ ก็เราคนเราก็แบบ อ่า ต้องเริ่มจากการฝึกฝนแล้วเนาะ ยิ่งเล่นมากก็ยิ่งเก่งอะครับ พูดง่ายๆเถอะนะ เออ นะครับผมก็อย่าลืมเข้ามาเซิร์ฟกันเยอะๆนะครับนะ ก็สำหรับคนที่แข่งก็ยิ่งต้องเข้ามามากกว่าคนปกติเลยนะครับ เพราะว่าจะได้ซ้อมไปด้วยเล่นไปด้วยนะฮะ ต่อไปนะครับ อ่า ก็อย่าลืมเข้ามารับยศ Guardian กันนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่เคยเข้านะ จะไป ฟาร์มเลยครับจังหวะนี้ ฟาบ ฟาบสวย บินแป๊บแก๊บบิน เออ โอ้ นายทำดีทำดี นั่นมันขุดออกทำไมวะไอ้ทีมนายอย่าเป็นกบฏทีมตัวเองดี นาย อยากให้ทีมชนะเปล่าเพื่อน เออ นายต้องสามัคคีสิเพื่อน เออ นายทำแบบนี้นี่แบบนะทีมแพ้นะเพื่อนนะ ตายเถอะ เดี๋ยว ทำไมมันต่อฐานอย่างนั้นวะ เฮ้ย กูก็งงเดี๋ยวนะ คุณศิลป์มาแต่ใด <laughs> เดี๋ยว เรางงเว้ยเฮ้ย เหมือนไอ้ตี้มันจะขุดทางออกปะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูว่าไม่บิดแล้วเพื่อนไอ้คนคนนี้ <laughs> กูว่ามึง โอ้โห มัน โอ้โห เหมือน เหมือนบิดนะครับ เหมือนบิด เหมือนบิด ไอ้เวนเดี๋ยวนะ เฮ้ยนาย แต่ว่านายแฮกแล้วนะเพื่อนนะ ตายเถอะ นะ <laughs> มันต่ออย่างนั้นผมว่ามันแฮกนะ ตายสิ เออ แต่ว่ามันก็ ก็เป็นการบิดวิธีหนึ่งนะ <laughs> เออ ใช่ปะ หรือเปล่าวะ เฮ้ย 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 ใส่รัวๆสวยพี่สวย โอเค ผมต่อไปกลางก่อนแล้วกันนะครับทุกคนครับ ถึงจะ เดี๋ยวผมขอทับช็อปแล้วกัน ผมอยากได้ยา speed เพิ่มนิดนึง โอ้ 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 ไม่น่าเลยกู โอ้ อะไรวะเนี่ย ไปต่อไปครับ ปับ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  ไหนๆก็ได้ยา speed แล้ว โอเค โอเค เดี๋ยวเราไปใส่หน้ามันนะ อ้าว เดี๋ยวเตียงใครพังนะ เตียงเขียวพัง กูสีเหลืองนะ ไม่ ไม่เกี่ยวนะ เออ ไม่เกี่ยวนะครับผม ไม่เกี่ยวไม่ได้กินนะครับ เท่านั้นเอง ไม่มีอะไรมาก โอเคครับ ไปน้ำเงินตรงนู้น เฮ้ย เขียวนี่ว่ะ วัดดีสีเขียว ปราบเป็นหนึ่งดอก อย่าว่าจะไม่เจ็บ โอ้ ตกไปแตกเลยนะครับ โหดมากจริงๆ คนคนนี้ โอ้โห ไม่ต้องชมผมนะครับ ทุกคนไม่ต้องชมผมนะ ผมรู้ตัวผมดีนะครับผม <laughs> ว้าวดีอีกแล้วแค่นี้ โอ้ สวยพี่สวย แอปเปิลทอง เยี่ยมไปเลย เอ้ย เดี๋ยวติดอะไร ติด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 ตี เอ๊ะ ต้องจัดแล้ว โอ้ my god <laughs> มาแต่ไหนวะเนี่ย กลับมาจากการฟาร์มเลยน้อง เออโอ้โหยา speed พี่มันจัดว่าเด็ดจริงๆไอ้น้องเอ้ยโอ้โห ยา speed นี้ผมชอบจริงๆนะครับ มันทำให้เราวิ่งเร็วกว่าคนอื่น แล้วกูเวียนหัวแล้วนะตอนนี้เฮ้ย โอ้โอไม่ใช่สีผมก็สวยพี่สวย <laughs> ไม่ใช่สีพี่อะน้อง เออ จัดไปนะครับ ฟาร์มมาดีรออะไรนะครับผม เฮ้ยเฮ้ยเหลืองมาจากไหน เฮ้ยเหลืองสีกูนี่หว่าโอ้ตกใจ ปรับปรับปรับสวย เยี่ยมไปเลย ไปซะเพื่อน ไป เอาให้นายทั้งหมดเลยนะ นายอยากได้อะไรเราให้นายหมดเลย ไปทุบเลยครับ จังหวะนี้อย่าเต็ง ยานี้ยาปิดได้ไหมอยากได้ยาปิด โอ้ไฟมาเย็ดแหมเดี๋ยวนะ <laughs> ถ้ามีแบบ เออที่กลับฐานแบบว่า กลับฐานจะเป็นอะไรที่เด็ดมากนะครับผม แต่มันบ่มีไหมครับ โอ้โห ให้ตายเถอะ แล้วเพชรไปฟาร์มจากไหนวะ คือแบบ ขอบขอบใช่ปะอ๋อต้องไปขอบแฮะ ขว้างระเบิดไปแล้วขว้างระเบิดไปแล้วปั๊บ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 ไอ้นี่ถึงกับงงเหวอดิครับเหวอดิครับเหวอดิครับ เหมือนเหวอครับ <laughs> ถึงกับเหวอนะ อยู่ดีๆระเบิดก็มาตกอยู่ตรงหน้าฉันได้จังใดอะไรแบบนี้ เออยังไงล่ะ มันเหวอครับ ผมคิดว่าเราไปตรงกำแพงก็ได้ไม่ต้องจำเป็นต้องขึ้นมาบนนี้นะ เพราะว่าแบบตรงกำแพงแม่งของเยอะสัตว์รัสเซีย ผลขึ้นมาปรับใส่หน้ามันเดี๋ยวเออเวนมันล่อโอเคก็ขึ้นบนสิครับรออะไร เพื่อนเราตามไปยิง <laughs> อ๋อเขาตัดใช้ของใช่เลย โอเค here we go กินเข้าไป แล้วก็แทน damage สองเลย กินเข้าไป สวย ตามด้วยแอปเปิลทอง สวย ยิงไป ไม่โดน ไม่สวยนะครับ <laughs> เออจะสวยได้ยังไงล่ะ ยิงไม่โดน เออใจเย็นนะครับ ปรับ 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 สวย แต่ มันลอยเว้น โอเค ผมก็จะขว้างระเบิดไปนะครับปั๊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 บโอ้โห มันฝนตกเป็นระเบิดนะครับผม อ้าวเดี๋ยว ระเบิดกูไปไหนวะเนี่ยฮะ โอ้นายต่ออย่างนั้นก็ได้เหรอเพื่อนปั๊บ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  โอเคขว้างระเบิดไปนะครับ จังหวะนี้ปั๊บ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 เครื่องยิงลูกระเบิด เป็นไงล่ะ ตายซาร่า โอ้โห เตียงนี่ถึงกับเปิดนะครับผมปั๊บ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 โอ้โห เดี๋ยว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 มึงกินอะไรนั่น โอ้โห ตกไปดิครับ โอ้โห คุณนึกว่ากินแอปเปิลทอง not apple นะครับ รู้จักเปล่า โอ้เชด เพื่อนนะพวก เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ พวกนายอยากตายดีไหมเพื่อนนะ เออ ถ้าพวกนายอยากตายดีก็ไปตรงระเบิดเลยนะเพื่อนนะ ยังไงฮะ เฮ้ยปึ๊บ โอ้โห โอ้โหเดี๋ยวเอาเรื่องอยู่เรื่องอยู่ โอ้โหเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เออเออแตกแตกไปดิ โอ้โห เดี๋ยว โอ้ my god เกือบไปแล้ว <laughs> โอ้ อะไรวะ ผมน่าจะฆ่าแม่งหมดเลย รอบเดียวนะครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ด่านบอลลูนก็สวยดีนะครับ ผมคิดว่า โอ้ดูเนี่ย สวยงามมากเพื่อนจ๋า โอ้โห นี่สวยจริงๆนะครับ โอเคจริงเลย โอเค เราต้องเอาทำความได้เปรียบนะครับผม ก็คือ ปรับ เออ เดี๋ยว อย่า speed ไปไหนเมื่อกี้ อ๋อ นี่ไง ปรับ สวย ปั๊บโอเคต่อไปกลางกันครับปั๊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 บต่อไปเลย รออะไรแล้วครับจังหวะนี้ ไม่ต่อไม่ได้แล้วนะครับ โอเคสวย ฟาร์มเพชรมาอ้าวเพชรยังไม่เกิดเหรอ โอ้ เกิดช้าชิบหายเลยเว้ย เดี๋ยวนะแล้วเพื่อนกูตกใจเย็นๆ โอ้เพชรอยู่ขอบขอบแฮะอ้าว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 อ๋อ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 พี่แกจะมาแล้วอะครับชิบหายแล้วอ้าวเดี๋ยวเพชรไม่เกิดแล้วเนี่ยฮะ อ้าวก็อุตส่าห์ดีใจตายเถอะ ต่อไปเลยแล้วกันครับจังหวะนี้ เดี๋ยวพี่แกจะต่อมาไหมเนี่ยฮะกูแตกแล้วเนี่ยถ้าต่อมาเนี่ย หนึ่งศูนย์หมดโอเคสวยเดี๋ยว speed ก็หมดพอดีนะ โอเคทางขึ้นอยู่ไหนทางขึ้นอยู่นู่นโอเค go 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 ไปขึ้นไป ฟาร์มมา โอเคมีเกาะสวย มีเพชรเยี่ยม แต่กูไม่มีดาบให้ตายเถอะ ปะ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 พูดมีอะไรบ้างเนี่ย เฮ้ย เคลื่อนที่ไม่ได้แป๊บนึงนะ รอให้มันหายก่อนแล้วกันครับ เฮ้ยเชี่ยเอ้ยเคลื่อนที่ไม่ได้ ฟักผัดเดี๋ยวนะกูอยู่ที่ไหนวะจะว่าไป มันจะตามล่ากูแล้วเนี่ยฮะชิบหาย ฉันก็ไม่รู้ว่าฉันอยู่ที่ไหนนะ เดี๋ยวกินเข้าไปครับโอ้โหอุตส่าห์ได้หัวใจเยอะมาแล้วเนี่ยฮะ เป็นอะไรที่ดีนะครับผมอ้าวอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเตียงเขียวแตกเดี๋ยวนะเตียงกูปะเนี่ย กลับแล้วมึงเอ้ยกูกลับแล้วเอาเตียงกูนี่หว่าชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว five four three two one and one เดี๋ยวนะ ไปทำดาบทำยาสเต็งครับ แป๊บนะ แป๊บนะเพื่อนนะโอเคได้อยู่ ฟักเฮ้ยไอ้เหลืองเดี๋ยวนะ มันก็เกินไป โอ้โห ถูกฆ่าศึกลุมล้อมมัวแต่กล่อมสตีเลิงโลคีเป็นหลักนักลบกลายเป็นศพพบกับความป่าชัยเจ้าตากทนไม่ได้แผ่นดินไทยเป็นหลักโอเคสวย โอเคเพื่อน เข้าใจตรงกันเฮ้ยมึงมานี่มึงอย่าโอ้โหนาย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 อย่าพึ่งนายอย่าพึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวรอกูก่อนเฮ้ยเฮ้ยมึงโอ้โอ้เดี๋ยวโอ้โหโอ้โหล่อตีนมาล่อตีนล่อตีนเออมานี่ก่อนมานี่ก่อน <laughs> ใจเย็นๆนะเพื่อนนะ ตายเถอะโอเคเอานี่ไปเอานี่ไป ใจเย็นนะครับเพื่อนกูโอ้โหเพื่อนผมมีแต่จะใส่นะเมื่อกี้ <laughs> โอ้โห เยี่ยมไปเลยมันพังเตียงเราพังเตียงมันกลับไม่โกงนะครับผม โอ้ รอดได้ไงวะเนี่ย <laughs> รอดได้ไงวะเนี่ยพูดถึงกับถอนหายใจ what the fuck เห็นไหม เกือบมาใส่เกือบเข้าไปรองเท้าเออเกือบที่หน้า ปรับปรับ ยี่สิบสองเลยเหรอปาดโถ โอเคธนูลูกธนูสวย เล่งดีๆแล้วก็เนี้ยวไก่ออกไปปรับ อ้าวจบแล้วจบแล้วเพื่อนจบแล้วจบไม่โดนถ้าโดนนี่ตายนะครับผมผมบอกเลย คือแรงเกินนะครับพูดง่ายๆ โอเค here we go ไป let's go อ้าวเดี๋ยวเพื่อนกูโอ้นึกว่าจะตก เดี๋ยวเพื่อนทองไปนะครับเพื่อน เดี๋ยวผมขอฟาร์มก่อนแล้วกันนะจังหวะนี้เอออะไรดีวะ เอ่อ ปรับอ่ะแล้วก็ปรับ ทำยา speed นะผมชอบยา speed มากเลยเอา speed หมดเลยแล้วกันนะเออ จัดไป โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากเพื่อน โอเคขอบใจหลายๆเด้อไป ไปเลยเปล่าไปเลยเปล่าผมว่าใจมาเปล่า โอ้ด่านนี้ก็สวยมากเลยนะครับดูตรงกลางนั่นสิทุกคน ตายเถอะมันช่างเป็นอะไรที่สวยสดงดงามเยี่ยงนี้ ใช่ครับมันสวยงามมากจริงๆเลย ปรับไม่โดนถ้าโดนกระบาลมันสักดอกนะกูจะฮาเลยนะครับ ไม่เชื่อเอ้ยมันปิดทางว่ะ โอ้โหเพื่อนโอ้โหเพื่อนแตกเดี๋ยวนะ <laughs> เพื่อนกูใจเย็นๆนะครับผมเดี๋ยว อ้าวล่วงไปซะเองสีไหนนะเมื่อกี้สีน้ำเงินใช่ไหมมึงก็โหดเกินกูกลัวเลยนะเนี่ยฮะ ไอเวนเอ้ยกูกลัวเดี๋ยวนะ เพื่อนผมแตกนะครับทุกคนครับ ยอมให้น้ำเงินทำแบบนี้ไม่ได้นะครับผม โอ้โหเดี๋ยวมึงเกาะเพชรทั้งสองคนเลยเหรอเดี๋ยวนะโอ้โห ไปหนึ่งเม็ดเอาไปอีกหนึ่งเม็ดครับผมอ้าวเดี๋ยวโอ้ my god เอ้ยอะไรวะเนี่ยเอาละครับเดี๋ยวเรามาต่อกันในด่านนี้นะครับผมทุกคนครับโอ้โหรู้สึกว่าจะเจอคนโหดเข้ามากูทับช็อปก่อนเลยยศซูพีมาสองคนเดี๋ยวนะใจเย็นๆนะครับ กูนี่ทับช็อปเลยเย็ดแหมโอ้โหดูดิกูทับช็อปแสบกูทับช็อปโอ้โห เขาทำกับผมไว้หลายตานะครับตาที่ผมแพ้ก็ พวกเขาทำผมผมต้องไปแล้วให้ตายสิแวบกูมาก่อนเลย กูมาก่อนได้เปรียบ หรือใครจะเอากูเร็วกว่าเออ <laughs> เร็วกว่าเออเอาไง ไงยศซูพีแม่งอยู่สีไหนวะกูจำไม่ได้เหี้ย ไอ้สีเหลืองนะครับผมคิดว่า อะ สีเหลืองสีคุณนี่ว่าเออเออ โอโอน้ำมันกระแพงต้องเปลี่ยนเป็นแก๊กกังหมกเมืองนักเลี้ยงตีกังไม่พอโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวนะ ปาไปเลยละกันมึงมียศใช่ไหมจะลุมกูใช่ไหมต้องเจอพี่น้องปราบสวยพี่สวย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 นี่แตกไปดีแตกไปดีเพื่อนแตกไปดีแตกไปดีอืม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 ยังไงยังยังไงยังไงเกมเร็วต้องพี่เต้คนนี้โอ้โหจะสู้ป่าได้ยังไงโอ้โหต้องเจอป่าแล้วไอ้น้องไปแอบที่ไหน <laughs> ยศสูพีมก็สูพีมเท่าสัตว์สูพีมทั้งทีมเลยเวนเดี๋ยวนะกูก็แพ้สิครับระยะนี้นี่ นี่ นี่โดนสเต็ปเทพพี่หน่อยเป็นไงน้อง โอ้โหมันลากซูพีมเข้ามากันหมดเลยนะครับ ไม่กะให้กูรอดเลยใช่ไหม ดีนะผมมาจัดการทีมมันก่อนนะครับผม <laughs> ต้องขออนุญาตใช้ การทับช็อประดับเทพของผมด้วยนะครับผม <laughs> ถ้าผมไม่ทำแบบนี้ผมว่ากูแพ้นะครับทำยังไงก็ไม่ชนะอะครับคือยศซูพีมทั้งสองคนนะครับ แล้วแล้วเทียบเมื่อเทียบกับทีมผมทีมกูเล่นไม่เป็นนะครับผม เออคิดด้วย <laughs> คิดวิเคราะห์แยกแยะนะครับผมทุกคนครับ เราเราควรจะใช้การทับช็อปในการครั้งนี้ไหมครับโอ้โห ไม่ทับช็อปกูก็ตายครับซูพีม ผมว่าสองคนขึ้นนะแล้วก็มีเพื่อนของซูพีมอีกนะครับ ตายเถอะเว้ย โอ้โห ตอนเข้าห้องมานี่ผมนี่อึ้งไปเลยนะครับ อ้าวเตียงกูหรือเปล่า เตียงของฉันไปแล้วหรือเปล่า ปราบปราบปราบได้ของกันแล้วกันใจเย็น ปึ๊บปึ๊บใส่เข้าไปครับ แล้วก็จากนั้นเราก็จะ เอ่อแลกทองนะครับผมเพื่อที่จะทำรองเท้าแมกเนตนะ จะไป เท้าแมกเนตอยู่ไหนวะ อยู่นี่สวย ถอดใส่เยี่ยมไปเลย Hello Is it me you looking for โอ้โหเกือบตกแล้ว ผมอยู่สีไหนวะจะว่าไป ไม่รู้นะ ลองกระซวกสีนี้ดูนะครับ <laughs> สีนี้ก็ไม่ใช่สีแดงอ๋ออยู่สีแดงสีแดงพังแล้วนะครับผม โอเคเราต้องเกมเร็วกันแล้วจังหวะนี้ตายสิ ผมเข้าไปไม่ได้ครับยกเว้นจะมีเอ่อเขาเรียกว่าสิ่งที่เรียกว่า Ender Pearl นะครับผมอุ้ยเดี๋ยว มายังไงล่ะ ปรับ อ่าเห็นเพื่อนตายถึงกับกลัวเลยเหรอ หุยหุยตึมตึมตื้อดื้อดึมตึมตื้อดื้อดึม <laughs> ตึมตึมตื้อดื้อดึมตึมตื้อดึม ตึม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 เอายังไงดีนะนาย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 เสร็จกูนะครับผม เออยังไงยังไง จะลุมพี่อะไรน้องฮะใจเย็นนะน้องนะโอ้พี่เว็บคุงใจเย็นใจเย็นพี่เว็บ ให้ตายเถอะ ผมพร้อมที่จะลงไปกระซวกพี่เว็บแล้วนะจังหวะนี้โอ้โหอ้าวเตียงแตกเตียงใครวะเนี่ยอ๋อสีมันอยู่ทางนู้นเหรอ อืม interesting my friend โอเคทิ้งแอปเปิลทองให้ตีดหน่อยแล้วกันนะครับผม <laughs> ถ้ามีธนูผมก็แตกอะครับพูดง่าย เอาไปนะเพื่อนนะเอาไปเอาไปไปไปเอาไปนะเพื่อนนะเอาไปไปไปอย่ามายุ่งกับกูนะเพื่อนนะเอาไปเอาไป นะครับผมเอาไปเลยเพื่อนเอาไปเลย นายลงไปแล้วก็กระซวกหน้านายสิเออ นายโลภเพื่อที่จะไปเก็บเพชรพวกนายก็ตายไปดิ อ๋อเอาเตียงแตกแล้วเตียงแตกแล้วเฮ้ยเสียงสวรรค์นะเพื่อนนะไป let's go เสร็จกูน้ำเงินไอเวนมันล่อนะครับผมเหลือผมคนเดียวแล้วแล้วเตียงมันแตกได้ไงวะ น่าจะมีเพื่อนเราพีชีพนะครับผม เพื่อที่จะทำงานนี้ให้สำเร็จนะครับผมนะเพื่อนเราก็เลยพีชีพไปนะ เดี๋ยวจะต่อแข่งกับกูเพื่อ ปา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 ยังไงพี่เวฟยังไงใครบล็อกเยอะกว่ากันให้มันรู้ไปเลยเดี๋ยวนี้ บล็อกกูหมดแล้วแต่กู ทับช็อปได้ <laughs> เออยังไงพี่เวฟพี่เวฟจะเอายังไงกับผมนะครับ เนี่ย มันก็สูงเกินไปนะจริงเอาไอ้นั่นก็แตกไปหนึ่งศพนะครับผม คนจะออกไปยังไงนะฉันนี่สงสัยจริงๆเลย ครับผมครับ ลงไปแตะพื้นกินอีกสวยไปแตะพื้น ไปแตะพื้นสวยแตกแตกสวยเฮ้ยเอ้ยเฮ้ยว่าไงคุณตีฟครับ ฮัลโหลเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหยาสเต็งมาแต่ไหนเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวนะเดี๋ยวไอ้ติ๊บอย่าเพิ่งโอ้โหวิ่งมาใส่กูเลยนะครับใจเย็นๆเลือดน้อยมึงจะเล่นกับตีฟอยู่นะให้ตายเถอะนะครับผมโอเคครับนั่นก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็คงเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะโอ้โหเดือดมากๆเลยนะครับต้องไม่ทับช็อปกูไม่ชนะแน่ๆโอเคเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย